เขาถือกันเป็นแสนสองแสนยายอันหนึงถือเป็นล้านพุ่นน่ะเพิ่นไปที่ฐานจิตแบบเบิกทรัพย์นี่ละว่าสิสร้างถือแล้วสิมาถวายบางคนก็บ่ได้ขอแต่เลขเด้
เออ
เขาขอว่าปีนี้ขอให้ขายเพิ่นขายอันเฮ็ดอันคล้ายๆอัน ธุรกิจน่ะนะ
ครับ
เพิ่นได้ตามเป้าเพิ่นขอบ้านหลังหนึ่งเพิ่นก็ได้หลังหนึ่งอยู่เนี่ย
โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาใกล้ใกล้วันแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าป้าพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน
วันนี้
สวัสดีทาง FC ทางช่องโอปอพารวย
วันนี้ปิดร้านเร็วอ่ะเบิกทรัพย์
ปิดตัวเนาะสิไปหาซื้อเลขแหม
เออ
ฝันคักคักว่าสิบ่ซื้ออดได้บ่น้อว่าซั่นไปซื้อตัวละพันคูณพันมื้อนี้
อืม
มื้อวานนี้ เป็นหำฮีหำฮ้อนเป็นบุญปู่ท่องโตทางขึ้นภูไฟล่มนะคะไปทำบุญมา
ครับ
บาดนี้ปู่ค่ะเลยบอกบุญว่าสิเทศน้ำตกยังอยู่ช่องเดียวว่าซั่น150,000ว่าซั่น เบิกทรัพย์เป็นเจ้าภาพแน่ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่เลขคือบ่ถือก็เลยย่างเข้าไปในโบสถ์เพิ่นไปขอ ปู่พญานาคแล้วก็ขอปู่เทพโลกอุดรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หันเนาะค่ะ สาธุเด้อว่าซั่นถ้าเกิดว่าสิมีบุญมาสร้างน้ำตกให้ปู่สิเฮ็ดต้นเงินมาตอนนี้บ่คันมีปัจจัยต้องขอถือเลขก่อนเด้อว่าซั่น สิออกตัวใดให้นำไปบอกว่าซั่นก็เลยหลับตาลงจั่งซี้ล่ะ เห็นเลข16กับ14ลอยมาใส่กัน ว่าซั่น ก็คิดว่า16สิมาซุ่มกิ้งดอนๆอยู่หมู่บ้าน ก็เลยอธิษฐานว่า คันตัวใดสิออกนำไปบอกอยู่บ้านพุ่นเด้อว่าซั่น มาอีหลีเมื่อคืนมา นอนน่ะฝันจั่งใดฝันว่าไปขับรถเก๋ง โอปอนั่งทางหลังเบิกทรัพย์นั่งเป็นคนขับเลยเด้กำลังสิเดินหน้าแต่ว่าโอปอเพิ่นใส่เกียร์ถอยหลังเพิ่นทางหลังก็ขับได้บ่ว่าซั่นรถถอยหลังเดิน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 บาดนี้เขาเจ้าแนมหุ่มมองว่าซั่นว่ารถอีหยังคือถอยหลังว่าซั่น บ้าผัวข่อยคือขับถอยหลังได้คือเก่งแท้เขาสิบ่งึดบ่หัวขวนเฮาบ่หรือว่าเจ้าคือถอยหลังเท้ามันคือบ่ไปทางหน้าว่าซั่น ขับแม่มันถอยหลังนี่แหละเพิ่นว่าในฝันหั่นน่ะ ถอยหลังเลยว่าซั่นเอ้ยข้อยสิขับทางหน้าเจ้าก็ขับถอยหลังเนาะเลยว่าจังซี่ มาที่นี่รถถอยหลังก็เลยสะเดิดตื่น มาคิดไปคิดมาเป็นนำเจ้าของไปขอไว้อยู่ภูไฟลมบ่ว่าซั่น ออกคักๆงวดนี่ ท้ายมัน078ตอนแรกเฮาปล่อย149มาแต่ไสงูเข้าบ้านบ่ฟันบ่หยัง งูเข้าบ้านที่เสียหาเสียล่าสุดงูจงอางตัวเท่าแขนเพีย อยู่ใต้ไม้อัดเนาะค่ะมันละหมุนลุยๆอยู่เป็นตาย้านคือหยังนี่เบิกทรัพย์ก็เลยว่าโอ้ยอย่ากัดกันเด้อไปดีๆว่าซั่นนี่แง้มไม้ขึ้นแล้วแล่นจวดออกไปถ่ายได้ทันแป๊บเดียวตัวบักใหญ่ บาดนี้ก็งูน้อยงูเล็กงูเห่าแน่เข้าบ้านดูดูตั้งแต่ก็มาอยู่อัน พยายามจะเข้าบ้าน ทะเบียนบ้าน149แต่เก่ามันสิมา146มันสิออก46มันสิปีนหัวนะแต่เก่า449กับ46มันมาเคยออก เบิกทรัพย์กะมัก14ไปจังซั่น บัดที่นี่ ไปทำบุญมา เศร้ามักได้14บัดนี้ เศร้ามัก16เศร้ามัก14แต่ว่า16ก็เอาไว้นี่เด้อ แต่ว่าไปมักตัวใด เบิกทรัพย์ไปมัก078รถมันถอยหลังเพราะว่าเฮาอธิษฐานแล้วเฮาก็มาฝันอย่าตัวผู้ขาเด้อเทวดาก็ได้ คันตัวหมู่เจ้าบาปแท้เด้มาเข้าฝันข่อยนี่มันจังว่าไปอธิษฐานว่าสิสร้างวัด ต่อไปปู่สิให้สร้างวัดเด้อค่ะพี่น้อง เบิกทรัพย์ก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะหาโชคหาหมานเนาะค่ะ กะโทรมาถามกันได้เด้อพี่น้อง ตีความฝันซอยแน่ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้
งูเข้าบ้านกี่รอบเบิกทรัพย์
ไหว้สี่รอบแล้วตอนเฮามากับเขาอีก้แหม
โอ
แต่ว่าเบิกทรัพย์น่ะว่า บ่มักปานใดเพราะว่ามามักตัวล่าสุด ตัวฝันล่าสุดนี่ เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนให้ FC ตีซอยเนาะ 0928618214 มาก็มักรถเก๋งนี่ล่ะ
ครับผม
ไปเฮ็ดบุญหมู่บ้านกลางคืนฝัน
อืม
คันสิว่าความบังเอิญก็สิบังเอิญโพดนำไปเข้าฝันไปบอกเลยว่าเลขสิออกตัวใดว่าซั่น เบิกทรัพย์เลยไปจับ078พันคูณพันถ้าคืนนี้เสี่ยงแล้วฝันดี สิไปเอาตัวละหมื่นได้บาทนี่ สิเอาเงินได้หลายแสนเลยเพราะว่าจะเป็นเจ้าภาพสร้างค่ะถือสิเฮ็ดต้นเงินไปหลวงปู่ท่องโตเด้อค่ะสิไปบวงสรวงถวายต้นเงิน FC ท่านใดอยากทำบุญนำกะอธิษฐานจิตว่าให้มันออก078 3ตัวตรงๆได้แคนแคนมันจังได้สร้างแล้วไว้เนาะ
ครับ
ค่ะนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งไปบัดนี้
อืม
078
ครับ
เห็นบ่ เห็น มักแห้งเลยเด้ เม็ดเดียวหางเดียว7887ขวัญใจผู้เฒ่าเลย แต่ว่ากันผู้งบน้อยเด้บัดนี้ผู้งบน้อย
อืม
เดี๋ยวคัดให้ก่อนผู้ลางคนว่าโอ้ย ซื้อตัวใดน้อว่าซั่นผู้มักเม็ดเดียวเนาะงบน้อย สามตัวก็สิบ่ซื้อได้อยู่บ่078 5 บาท 10 บาทเนาะ
แล้ว16ยังเอาอยู่ไหม
16 ก็
19 19อ่ะ19 หรือ 16เนี่ย
เอาอยู่แต่ว่าหันสิซื้อบ่หนักเด้19 16ไปนั่งแล้วก็ตรงทะเบียนบ้านนี่เด้ ชุดเต็มมันอยู่นี่คันผู้ใดมักนี่เด้เบิกทรัพย์คัดออกมานี่เด้
อืม ไหนดูชุดเต็ม
นี่14 16แล้วก็78นี่มีสามหางนี่เด้ แต่ว่าหันเบิกทรัพย์ไปวงอยู่ที่
19อ่ะ
78ตัวกันมันบ่
อืม
กันปีนบ่
ครับ
นี่มันสิมีซ้ำนี่สองตัวที่ตัดมานี่
ให้ดูหน่อยขอดูอีกรอบหนึ่ง
นี่มีซ้ำนี่ มีสี่คู่14 16 19แล้วก็78สองตัวมักเด้นี่พี่น้องกันผู้ใดบ่มักตัดเอาใน078เด้อค่ะเด้อ
ครับ
บางคนอาจจะมัก07 08 78อันนี้คือเบิกทรัพย์สอบส่วนตัวบัดนี้สิคัดเด้คัดขวัญใจผู้เฒ่าเด้บัดนี้
ครับ
สาธุออกตัวนี้ให้รวย ทั่วประเทศในเด้อผู้ใดศรัทธาอยากสร้างบุญบารมีกะ ให้ออก78 3ตัวบนให้ออก078ให้รวยเบิดประเทศให้ได้เฮ็ดต้นเงินเด้อพี่น้องเด้อให้ได้เฮ็ดต้นเงินไปร่วมกันเด้อ
ครับผม
กาถือกะ
ที่ไหนจะไปที่ไหนครับ
วัดหลวงปู่ทองโต อันทางขึ้นภูไฟล่มนั่นนะ
โอ้วัดถ้ำน้ำตาด
วัดถ้ำน้ำตาด ยังก่อซื้อเต็มุเพิ่นสุพรรณกัลยา
ส พรรณกัลยา ทางขึ้น
จ้ะ
ภูฝอยลม
เบิกทราบปัฒนัดเอื้นแต่ปู่ทองโตทางขึ้น
โอ้ท่านกำลังสร้างเหรอครับ
บูบรรสร้างพระพุทธรูปใหญ่หาพระองค์แล้วก็ข้างล่างสร้างเจดีย์หาชั้น
คนไปได้โชคเยอะไหมเบิกทรัพย์ที่นั่นโอ
ได้บ้านหลัง4 ล้าน
้ ครับ
แล้วก็ เพิ่นก็เลยไปม่นปู่น่ะมาขึ้นบ้านใหม
ค่รับ
ปีเดียว
ปู่อะไรครับปู่อะไร
ได้บ้านปู่ท่องโตเพิ่นสิไป
เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
บนเอาอยู่เทิงภู
ครับผม
ผู้ใดดวงบ่ดีดวงตกก็ไปเสริมดวงนำเพิ่นอาบน้ำมนต์เนาะค่ะเพิ่นก็สิมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นดอกเป็นขวัญกำลังใจ
ครับ เบิกทรัพย์เคยไป
เอาแต่กี้เบิกทรัพย์ก็ไปอาบน้ำมนต์แล้วก็ไปอีหยังก็เฮอ อันเฮ็ดอัน
จำศีล
ไม่จำศีลน่ะไปจำศีล10 วันแล้วก็ไปทำไอ้พระธาตุน่ะนะแก้กรรมนะ
อืม
เป็นครูบาอาจารย์นี่ล่ะค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมเบิกทรัพย์ทีนี้
เอาก็รวยเท่าซุมื้อนี่แหละ
โอ
จากทุกๆอย่างยากแต่กี้นั่นน่ะ
้ โอ้
ปู่เพิ่นว่าจำศีลสิโยมเพิ่นว่า8 วันก็ดีขึ้นหรอกแต่กี้เบิดบ่มีข้าวสิกิน
เออ
ทุกข์ยากหลายหาข้าวสิกินก็บ่มี
ครับ
ล่มละลายเฮ็ดธุรกิจแล้วล่มละลาย
ครับผม
บาดนี้ก็เลยไปจำศีลเกิน8 มื้อเสร็จแล้ว10 มื้อ ไปกับน้องสาว กับลูกสาว บาดนี้ มันสิรวยจั่งใดน้อซั่นเหมือนแบบว่าเป็นขวัญกำลังใจให้เราเนาะก็เป็นความเชื่อพอลงมาก็มีปาฏิหาริย์หลายอย่าง
ครับ อืม
ค่ะ โทรถามเบิกทรัพย์ก็ได้คันจังใดก็แอดไลน์เอาเด้อ
หรือว่าใครอยากไปก็จับ
จับ GPS ไปก็ได้
ไปนะครับจะใช่วัดถ้ำน้ำตาดสุพรรณกัลยา
แต่ถ้าถูกนะถ้าถูกตัวนี้นะ ขอต้นเงินนะคะร่วมกันสร้างวัดเนาะค่ะเบิกทรัพย์จะไปสร้างวัดขอให้เป็นบุญเป็นบารมีถือแล้วก็เฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเพราะว่าไปขอเพิ่นน่ะเพิ่นนำมาบอกอันนี้ก็บ่แม่นเลขว่าอยากเว้าอยากหยังเด้เพิ่นนำมาบอกว่าขี่รถเก๋งถอยหลังฝัน คันท้ายรถเก๋งมันก็078คันถือก็สิไปตามสัจจะคือสิตั้งโต๊ะบวงสรวงเนาะค่ะบวงสรวงเทพเทวาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาโดยครูบาอาจารย์เพิ่นสิเปิดดวงให้ เอาคันถือก อย่าลืมสัจจะเด้อพี่น้อง
อ้าว อันนี้คืองบน้อยใช่ไหม
งบน้อยจะไปสร้างวัด
โอ้งบน้อยชุดสร้างวัด
เอาไปสร้างวัดพี่น้อง
อืม
ถือกแล้วก็เอาไปสร้างวัดแบ่งเก็บแบ่งกินแบ่งทานถือกละเสยงวดหน้ามันบ่ถือก
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้แบ่งทำบุญเด้
อืม
ต้องทำบุญนำ
อันนี้คือ งบน้อยนะครับเอาเดี๋ยวขอดูชุดเต็มขอดูชุดเต็มครับทีนี้
งบน้อยต่อยหนักๆค่ะอันนี้งบน้อยต่อยหนัก
ครับผม
ๆว่าสิบ่เว้าสู่ไผฟังเด้นี่
อืม
ก็คิดว่าเจ้าของสิไปสร้างแล้วบ่น้อตั้งว่า150,000ก็เลยอยากบอกบุญเนาะเพื่อมันถูก
อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะ
อันนี้ชุดเต็มนะคะ149แล้วก็078 2ตัว14 16 19 78แคน
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เห็นไหมล่ะ
ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับ FC ครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะ
เห็นไหม เอาใกล้ๆสักหน่อยเห็นไหม
ครับเห็นชัดเจนครับผม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่เห็นเพิ่นว่าซูมใกล้ๆนั่น
ชัดเจนนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องปลอมเยอะนะครับ
จ้า
FC ครับผมต้องใช้วิจารณญาณดูนะครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางครับ
จ้า